เอา60 60 70 80 90 เอา
อ่าน 400
กินอยู่หาวิกินหาวิคันได้70
70ผ่านไปเอา
ได้90
วินาทีลุ้นระทึกนะครับ
85 90เอา
มัดนี้มีน็อกมีน็อก ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆขอที่นั่น เบนนำชัยบวกตา1000%จงโชคดี3 2 1ไป เบิ่งกันนะครับว่าองศานี้ กับเลข80 90สิ่งเป็นรูปลักษณ์แบบใด นะกับลูกไปที่ ก้มเรือเรือก้มพอประมาณ กับเบิ่งองศา เบิ่งกันเลยนะครับ เริ่ม เบียดหามังนอน กับ40บางหางเลยนะครับ หลุดกันเบิ่งกันองศาเป็นตัวแปร กับตัวเลข70 80 90นะครับ กับแจ้งให้พี่น้องรับทราบเบื้องต้นหางดี นะเบิ่งกันไปเรื่อยๆ90ผ่านไป ขออีก300 กลางอากาศนะครับ
90 ผ่านไป
กลางอากาศฮอดพื้น ขออีก300
ยังมีความติดตลอด องศาตามกับซัพพอร์ต
พวกใหม่เลย
นี่เบิ่งในกล่องนี่
จับตารางบั้งไฟ ผู้ใดหยิบไปเอามาขึ้นเด้อตารางบั้งไฟ ประกาศเปลี่ยนแปลงไปว่างอยู่เก้าอี้นี่ ตาม หลายๆคน วิเคราะห์วิจารณ์ เบิ่งกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ด้านขวาพระอาทิตย์ขึ้นไปนะครับด้านขวาพระอาทิตย์ทั้งด้านขวาขึ้นไปน้อยนะครับ หาไม่หลายได้บ้างหาอีก200ครับหาอีก200ด้านขวาพระอาทิตย์นะครับตำแหน่งหา ระดับเดียวกันกับพระอาทิตย์ทางด้านขวา200ผ่านไป
200ผ่านไปนะครับ
เบิ่งได้ครับอาจารย์เบิ่ง เห็นมันก็ ชัดเจนแล้วครับ เบาอยู่ครับ
220ผ่านไป
220ผ่านไปนะครับ
ต่ำลงมาทางด้านขวา นิดหน่อยนะครับอีกบนโดนมันจะมากระทบเส้นขาวไปทางเมืองนะครับ ลัดเป็นขาวๆไว้นะครับ
ใหม่
เส้นมันเป็นเส้นขวาทะแยงเส้นขาวทะแยงทะแยง
50
250ผ่านไป
250ผ่านไป
อีก130
ผมจะเบาเนาะ
เริ่มเข้าเส้นขาวทะแยง
แก้มสีฟ้าเนี่ย
เห็นบ่
เอา50แล้ว
โอเค
เอาผ่าน เอา60
60
70 80 90เอา
ผ่าน 400
กินหาวิกินหาวิคันได้70
70ผ่านไปเอ้า
ได้90
วินาทีลุ้นระทึกนะครับ
90เอา
เบิร์
80 80
ตอนนี้อยู่ไก่ป่าไม้สูงนะครับ
บางได้ งานธรรมดา ตามมา
ตึง
จำนวนอาเส้นแดงนะครับไปซ้ำนี่ได้ซ้ำนี่ที่ว่าสุดยอด390
309.